Hello, hello, everyone. Hi, how are you doing? Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้มาพาชมสวนดอกทานตะวันนะคะ เอามาฝากทุกคนค่ะ สวยงามมากนะคะ ดอกทานตะวัน เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่สูง สวยงาม ส่งความสุขให้กับทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ Hello everyone, I want to share my sunflower. Hope everyone love it. I very very love it. Beautiful sunflower from my garden. Okay, enjoy with me. Yeah, look very very beautiful. ស្អាតមែនទែនបងប្អូនជម្រាបសួរចាជម្រាបសួរបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាអ្នកខ្ញុំយកផ្កាឈូករឹតមកផ្ញើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យមានក្តីសុខទាំងអស់គ្នាចាស្អាតស្អាតបងប្អូនធំធំផង <laughs> ស្អាតមែនទែនឆ្នាំនេះបានផ្កាឈូករឹតដាំមកបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះធំស្អាតនៅស្រុកយើងក៏មានច្រើនដែរព្រោះតែនេះដាំនៅនេះយើងภูมิใจที่สามารถปลูกได้นะคะ แล้วก็สวยงามมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ สวยจริงๆนะคะ มีหลายอย่างค่ะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ดอกทานตะวันอย่างเดียว ผักสวนครัวอะไรก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะ ช่วงฤดูร้อน อยากเอามาให้มาฝากทุกคนนะคะ เวลาทำได้ก็ภูมิใจ อันนี้แฟนเป็นคนปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รดน้ำทุกวัน ต้นก็สวยสวย ดอกก็สวยใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะคะ ร้อนอยู่ข้างนอกอยากจะไปทะเลอีก ตอน weekend ก็ไปมาแล้วนะคะ แต่ว่านี้ก็ก่อนไปทำงานก็เอาบรรยากาศดอกทานตะวันมาฝากนะคะ ส่งความสุขให้กับทุกคนเลย Just want to share my sunflower. Hope everyone love give and um, have a wonderful day at work. Drive safe, uh, stay safe too. Okay, everyone. This is um, the weather today. It's hot day, hot. Yeah. Want to share my view. <laughs> Beautiful view around my house.
Yeah. I love the sunflower. That's why I just want to share. Yeah. ส่งความสุขเด้อพี่น้องป้องปาย มาดู sunflower เนี่ยค่ะ หมู่วัน อ่า บ้านเราก็ปลูกได้เยอะ จะเป็นสวนเยอะ อยู่นี่ปลูกได้ขนาดนี้ก็สวยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ อันนี้ sunflower แล้วก็จะมีพวกผักสวนครัวปลูกด้วยนะคะ มี เอ่อ มะระ มีฟักทอง ฟักทองก็ได้ลูกแล้วนะคะ ลูกใหญ่ๆอยู่นู่น นะคะ Hello, hello, wake up, okay. <laughs> uh, because uh, uh, America is uh, at day, but in Thailand can be at night. Cambodia, Thailand, Laos on the Asian side can, can be at night. Yeah, I want to share all the flower over here. The the rose, very beautiful rose. Very beautiful. We have some beautiful red rose. Yeah, for everyone. ส่งความสุขความรักมาให้กับทุกคนเลยนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆ เนี่ยค่ะ ทางโน้นก็เหมือนกันนะคะ เต็มไปหมดนะคะ เนี่ย ดอกไม้ฝั่งนู้นนะคะ เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ Yep. Yeah. All the rose. เนี่ยค่ะ ก็ทักทายกันวันละนิดวันละหน่อย ส่งความสุข ส่งบรรยากาศ อ่า ที่นี่ให้ อ่า ได้ดูทุกคนนะคะ โอ้ เดี๋ยวให้ดูแอปเปิล มีแอปเปิลด้วยนะคะ นี่แอปเปิล <laughs> ปีนี้ไม่ค่อยมีเยอะ It's not too much on this year because uh, like the weather is so cold, cold so long. That's why I just start uh, warm and then don't have that much. This is apple and I have some Asian pear here, Asian pear over here. มีไม่ค่อยเยอะนะคะ นะคะ ใบเยอะกว่า ใบเยอะกว่านะคะ เนี่ยค่ะ Asian pear อ๋อ ได้มาอยู่ตรงลมต้นไม้ตรงนี้ใต้ต้นไม้ก็เย็นสบายนะคะ มาส่งความสุขให้กับทุกคนค่ะ ทักทายกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีกันทุกคนเนอะ เว้าลาวนำ เขมรนำ ไทยนำ อังกฤษนำเนาะ ฟังได้ทุกภาษาเด้อ <laughs> คนฟังภาษาอังกฤษมาได้ก็มาฟังลาว ฟังไทย ฟังเขมรกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทะเลอีก ถ้าลูกไปด้วยก็จะไปด้วยกันนะคะ ไปเอารับ บรรยากาศลมเย็นๆ อยู่นี่ก็รอบบ้านนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ทักทายกันเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Peace Love and Cooking Ratree Peace Love and Cooking พาชมดอกทานตะวันนะคะ สวนรอบๆบ้านค่ะ อยู่อเมริกาทำเองนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกผักสวนครัวเองก็ปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้รดหญ้าอะไรอย่างนี้ทำได้ทำเองนะคะ เอามาฝากทุกคนค่ะ ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลไปพร้อมๆกับแฟนนะคะ แฟนเขาก็ขยันทำปลูกให้ชื่นชมกันนะคะ โอเคนะคะ ขอมีความสุข ส่งความสุขกับดอกไม้สวยๆนี่ค่ะ ขอให้มีความสุขเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ๆนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ Bye everyone love you all have a wonderful day สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ជម្រាបលាទាំងអស់គ្នាបងប្អូនឲ្យមានក្តីសុខទាំងអស់គ្នាចាសบายดีพี่น้อง บายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายกับดอกไม้นะคะ <laughs>